นี่คือคลิปภาพที่ถูกระบุว่าถ่ายโดยหญิงสาวชาวมาเลเซียส่งให้กับครอบครัวเมื่อ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่หญิงคนนี้จะหายตัวไปอย่างปริศนา จนทำให้ญาติต้องใช้สื่อสังคมออนไลน์มาติดตามหญิงมาเลเซียคนนี้ มีข้อมูลด้วยนะคะว่าหญิงคนนี้เนี่ยเดินทางข้ามประเทศจากมาเลเซียเข้ามาทางด่านสะเดา จังหวัดสงขลา โดยมีชายที่ขับรถมาที่ด่าน ก่อนที่จะพบเบาะแสเป็นคนสุดท้ายที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกเขมชาติวัฒนนภาเกษมครับผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายคาดว่าผู้เสียหายเนี่ยอาจจะถูกหลอกมาเพราะว่าไม่มีเหตุจูงใจให้ข้ามไปยังเมียนมา
ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปนะคะ จะเห็นว่าหญิงคนนี้เนี่ยถูกถ่ายจากในหน้าร้านสะดวกซื้อ ใกล้กับด่านชายแดนไทยเมียนมาในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ เรื่องนี้พันตำรวจโทมกราศรีสกุลพิสุทธิ์สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว1กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวให้ข้อมูลนะคะว่า หญิงสาวคนนี้นั่งเครื่องบินเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะใช้บริการรถโดยสารเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย โดยขณะนี้ตำรวจนั้นกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ไปทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ในจังหวัดเชียงราย เพื่อเร่งตามหาผู้สูญหาย มีรายงานค่ะว่าก่อนที่หญิงคนนี้จะหายตัวไปเนี่ยได้เดินทางข้ามแดนจากมาเลเซีย เข้ามาทางด่านสะเดาจังหวัดสงขลา และเรื่องนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็คาดว่าผู้สูญหายอาจจะถูกหลอกมาเพราะว่าไม่มีเหตุจูงใจให้ข้ามไปยังมาเลเซียแล้วก็เมียนมาค่ะ มีข้อมูลพบด้วยนะคะว่าเธอเดินทางมาทางอำเภอแม่สาย โดยมีรถรับจ้างนำมาส่งที่ชายแดน จากนั้นก็ข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติเข้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ได้เร่งประสานคณะกรรมการประสานงานชายแดนส่วนท้องถิ่น ฝ่ายไทยเมียนมาเพื่อช่วยติดตามการช่วยเหลือต่อไปค่ะ